เป็นไงครับรูปเกมวันนี้
ก็จะปรับเรื่องเรื่องระบบในการเล่นก็จะปรับมาเป็น สี่ สี่ สอง ทีนี้ ซึ่งเป็นเกมแรกแต่เพียงแต่ว่า ความเข้าใจในการเล่นก็อาจจะน้อยลงก็คือจะทดสอบ เด็กผู้เล่นบางตัวที่จะใช้ในวันที่เจ็ดซึ่งจะเจอกับปตทเนี่ยถ้าถ้าเล่นได้ในระดับนี้ ก็คิดว่า ก็แก้ไขที่มันผิดพลาดอยู่ก็คงจะดีขึ้นนะแต่ว่าเด็กถ้าเราสู้ ด้วยความมุ่งมั่นสู้ด้วยความตั้งใจแล้วก็พยายามปรับวิธีการเล่นคิดว่าข้างหน้าเราคงจะมีอะไรที่เด็ดที่เด็ดให้ให้แฟน เจ ดับเบิลยู ได้เห็นนะ
ถามความพร้อมก็ระบบทีมก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับยังไม่ร้อยแต่หัวใจทุกคนก็น่าจะร้อยครับ
อืม อืม แล้วมีโอกาสได้ลงเล่น เป็นตัวจริงสองแมตช์เป็นตัวสำรองสองแมตช์ แต่ว่าก็มีโอกาสยิงแต่ว่าสกอร์แรกก็ยังไม่มาคิดว่านัดนี้เจอปตทระยองจะมีสกอร์ ไหมครับ
ก็ถ้าถามความมั่นใจว่าจะยิงได้ไหมก็มั่นใจว่าจะยิงได้ครับแต่ก็ อยู่ที่จังหวะแล้วก็โอกาส
อืม
ว่าจะทำได้มากน้อยเพียงไหน
คิดว่าจะได้กี่แต้มครับนัดเจอปตท
เจอทุกแมตช์เราต้องหวังชนะแล้วครับแมตช์นี้เล่นในบ้านด้วยแล้วยังไงต้องเรียกศรัทธาขึ้นมาน่าจะสามแต้มน่าจะต้องทำให้ได้
การปลดโค้ชครั้งนี้มีผลอะไรต่อทีมไหมครับ
ก็ มีผลแน่นอนเพราะว่าทั้งระบบการเล่นการซ้อมเพราะแต่ละคนโค้ชไม่เหมือนกันแน่นอนครับ
ว่ารูปเกมวันนี้เข้าที่ดูก็ดีขึ้นนะครับดีขึ้นจากระบบที่เราเล่นกันในวันนี้ที่เราเปลี่ยนระบบมานะครับคิดว่าแต่ว่ามันจะมีในเรื่องของทีมเวิร์กในเรื่องของตัวที่สามที่จะเล่นนะครับหรือความเข้าใจกันหรือการ movement ที่ดี นะครับเรายังขาดคิดว่าตรงนี้เนี่ยก็ได้คุยกับทางโค้ชอยู่ตลอดในวันนี้คิดว่าโค้ชก็มีข้อมูลแล้วนะครับที่จะไปแก้ไขนะครับปรับจูนคิดว่า อีกแมตช์สองแมตช์ทีมของเราน่าจะเริ่มลงตัวได้มากขึ้น นะครับน่าจะกลับมาเป็นทีม เจ ดับเบิลยู แท้จริง
แล้วคาดหวังยังไงครับกับการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้
ครับก็ต้องยอมรับว่าการทำงานนั้นเนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นแผนการบริหารที่เราประชุมอยู่ตลอดเวลา นะครับแต่ว่าการทำงานของโค้ชในชุดเก่านั้นเนี่ยไม่อยู่ในแผนบริหารเลยนะครับผมได้ให้ไปว่าโค้ชมีหน้าที่ต้องสอนระบบทีมเวิร์กระบบของเกมนะครับผู้ช่วยจะต้องจดรายละเอียดของเกมนะครับ แล้วก็มาแก้ไขในวันหลังวันหลังแมตช์หรืออะไรก็ตามซึ่งการทำงานตรงนี้ก็ไม่มีการ action ให้ผมเห็นเพราะฉะนั้นผมคิดว่ามันเป็นการทำงานที่ธรรมชาติเกินไปการทำงานของการเป็นโค้ชฟุตบอลรุ่นใหม่แล้วนั้นจะต้องเป็นการทำงานที่มากกว่าโค้ชทั่วไปแล้วเราจะต้องทำงานที่หนักขึ้นนะครับแล้วก็ต้องมี อุดมการณ์และความมุ่งมั่นของคำว่าโค้ชที่มากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นนักเตะทุกคนมุ่งมั่นแล้วโค้ชต้องมุ่งมั่นตามถ้าตามแต่ก็ตามนักเตะมุ่งมั่นแต่โค้ชไม่มุ่งมั่นตามมันก็จะทำงานแล้วมันก็จะไปด้วยกันคนละระดับกัน